สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮานะครับพี่น้องครับฝนตก คือเก่า อุ้ย พายุเข้าบ่นะครับฝนตก นะครับพี่น้องครับพุ่น ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพี่น้องครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ วันนี้เรามีเมนูหยังมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ วันนี้เรามีเมนูข้าวผัดนะครับพี่น้องครับ ข้าวผัดแบบ บ้านๆนะครับ อันนี้หมู นะครับพี่น้อง อันนี้พริกถั่วกับพริกนะครับ วันนี้เฮาสินำเสนอเมนู นะครับพี่น้องครับ ข้าวผัด นะครับใส่หมู ใส่พริก นะครับบรรยากาศก็ ฝนตกนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับมาทำเมนูนะครับ ข้าวผัดนะครับพี่น้องครับ จวดๆกันเลยนะครับพี่น้องครับ ค้างน้ำมันแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งวิธีการทำ นะครับน้ำมันเดือด ครับ ใส่กระเทียมลงไป นะครับพี่น้อง คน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  นะครับไฟเบาๆ นะครับ ต่อไปไข่ นี่ นะครับ นี่ ไข่เราต้องใส่ก่อนเขานะครับบ่ซั้นมันคาว นะครับพี่น้องครับ นี่ แล้วก็ใส่ หมูอีกนะครับ ใส่หมูนะครับพี่น้องลงไปเลย เพราะว่าหมูมันนานสุก นะครับ ใส่ลงไป นี่ คนก่อน หมูมันสิสุกไวนะครับพี่น้องถ้าเราใส่ความเขามันคาว นะครับ ใส่หมูไปด้วยเลยนะครับ คนกำลังกแลงกแลง นี่ ตามด้วยข้าว นะครับ ข้าวมาใส่เลยปั๊บ ใส่ข้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาเลียนเลียนของแตกนะครับพี่น้องครับ มันแตก อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง ตามด้วย น้ำตาล นะครับ ตามด้วยน้ำตาล นะครับ ผงชูรสนะครับ รสดีนะครับ ซอสนะครับพี่น้อง ซีอิ๊วดำใส่ลงไป เพื่อความหอมนะครับ มาคนตัวนะครับพี่น้อง สีสันนะครับ เนี่ย ครับ หอมนะครับพี่น้องครับ เริ่มกลิ่นหอมออกมาแล้ว นะครับ อ่ะ มาเบิ่ง ขั้นต่อไปอีกว่าใส่หยังครับ ต่อไปนะครับ พริก นะครับ พริกถั่วใส่ลงไป คนนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับพี่น้อง จั่งใส่หอมนะครับ เริ่มกลิ่นหอมออกมาแล้วครับพี่น้อง หอมเลย ครับ ว่าดู ภัตตาคาร นะครับ เนี่ย น่าสีสันน่ากินนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นที่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง สีสันนะครับพี่น้อง สีสันน่ากินน่ารับประทานนะครับ ข้าวผัดนะครับ สูตรนี้บ่แพงเด้อพี่น้อง เอาไปใช้ได้ครับ ตามด้วยนี่นะครับพี่น้อง หัวหอมใส่ลงไปนะครับ ปึ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับ มากินนำกันนะครับพี่น้อง ฝนตกดีดีดอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มันเด้อนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะมาพบปะกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ต่อไปส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ